อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการใช้โปรแกรมเขียนแบบ SolidWorks พื้นฐานนะครับ เอาแบบ พื้นฐานใช้เมนูพื้นฐานนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมา ทำชิ้นงาน เป็น สเตอร์นะครับ สเตอร์มอเตอร์ไซค์นะครับ ชิ้นงานเป็นสเตอร์มอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้โปรแกรมเอ้ยใช้ เครื่องมือเมนูพื้นฐานนะครับ อ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับ ไปที่ new ครับผม กดเข้าไป new เลือก part ครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ไปที่ sketch นะครับ เลือก sketch คราวนี้มันจะ มีให้เราเลือกนะครับ front plane top plane right plane นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะขึ้นชิ้นงานทางด้านไหน ขึ้นชิ้นงานทางด้าน front plane ขึ้นชิ้นงานทางด้าน top plane ขึ้นชิ้นงานทางด้าน right plane นะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบนนะครับ ในชิ้นงานนี้ผมเลือก front plane นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ ผมเลือก circle นะครับ เพื่อที่จะวาดโครงสร้างของสเตอร์วงกลมนะครับ พอได้ขนาดคลิกขวานะครับ ไป Smart Dimension แล้วก็บอกขนาดนะครับ ผมต้องการเส้นผ่าศูนย์กลางของสเตอร์ตัวนี้เท่ากับ สิบเซนติเมตรนะครับ สิบ แล้วก็ Enter นะครับ ติ๊กถูกเพื่อยืนยันการบอกขนาดของชิ้นงานนะครับ ต่อไปตอนนี้ผมได้เส้นสเก็ตมาแล้วนะครับ ต่อไปผมต้องการทำให้เป็นสามมิตินะครับ ไป Feature นะครับ แล้วก็ Extrude นะครับ เพื่อทำให้ชิ้นงานมัน มีความหนาขึ้นมานะครับ เป็นสามมิตินะครับ ผมเอาผมต้องการความหนาของชิ้นงานนี้เท่ากับหนึ่งเซนติเมตรนะครับ อ่า ตอนนี้ โปรแกรมมันขึ้นมาหนึ่งเซนติเมตรแล้วนะครับ ผมกดถูกนะครับ เพื่อยืนยันการบอกขนาด อ่า นะครับ มุมมองด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ได้โครงสร้างมาแล้ว ต่อไปผมจะทำฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟือง ผมคลิกขวาแล้วก็เลือกสเก็ตนะครับ ผมต้องการวาดฟันเฟืองลงไปบนบนผิวชิ้นงานตรงชิ้นงานนี้นะครับ ผมเลือก circle เหมือนเดิมครับ เลือก circle นะครับ เลือก circle แล้วก็บอกขนาด วาดลงไปนะครับ แล้วก็บอกขนาดนะครับ ผมต้องการ ความสูงของ ฟันสเตอร์ตัวนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับหนึ่งนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ดีกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า อาจจะดูใหญ่เกินไปไม่สวย เอาใหม่ครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ผมไม่มีใบงานนะครับ ผม เขียนคร่าวๆนะครับ อ่า หนึ่งจุดสอง นะครับ ดูความเหมาะสมกันแล้วกันนะครับ คลิกขวา select นะครับ เพื่อที่จะออกจากเมนูบอกขนาด อ่า ต่อไป ผมจะ copy วงกลมนะครับ เพื่อเพื่อที่จะจัดวาง รอบ โครงสร้างของสเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมใช้เมนูในส่วนของ Circular Pattern นะครับ ผมต้องการ Copy รอบเส้นวงกลมนะครับ ผมเลือก Circular Sketch Pattern นะครับ คลิกตรงเส้นที่เราต้องการ Copy นะครับ อ่า ตอนนี้โปรแกรมมันเลือกมาให้ สี่ วงนะครับ ผมเพิ่มจำนวนวงนะครับ เพิ่มไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยนะครับ จนกว่าครบจำนวนที่เราต้องการนะครับ อ่า ผมต้องการทั้งหมด ยี่สิบห้า ฟันนะครับ ยี่สิบห้า ฟันนะครับ อ่า เมื่อผมเลือกเสร็จปุ๊บ ผมติ๊กถูกครับ อ่า ติ๊กถูกเสร็จปุ๊บ อ่า ต่อไปผมต้องการเจาะนะครับ ทำเป็นฟันเฟือง ไม่ทำเป็นฟันร่องฟันสเตอร์นะครับ ผมไป feature และ Extrude Cut นะครับ รอแป๊บนึงครับ เครื่องมันอาจจะช้าหน่อยนึง อ่า ตอนนี้โปรแกรมมันเลือกมาให้อัตโนมัตินะครับ ว่าผมต้องการเจาะตำแหน่งไหนนะครับ เป็นเส้นแรงเงาขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ผมต้องการเจาะทะลุนะครับ เลือก ชาร์จออก อ่า นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกเพื่อยืนยัน คอมอาจจะช้าหน่อยนะครับ คอมสเปคมันต่ำ อ่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ลักษณะของฟันเฟืองมาแล้วนะครับ อ่า ต่อไป ผมต้องการเจาะรูตรงกลางนะครับ เพื่อเป็นทำเพื่อทำร่องเพื่อสวมกับเพลาพวกอะไรต่างๆนะครับ อ่า คลิกขวา สเก็ต เลือก circle เหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็คลิกลากครับ คลิกขวา Smart Dimension บอกขนาด ผมต้องการรูเพลาตัวนี้เท่ากับ สาม อ่า เมื่อได้รูสำหรับไว้ใส่พวกเพลาพวกอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปผมต้องการเจาะนะครับ ผมคลิกขวาออกจากเมนูแล้วครับ แล้วก็ไป feature นะครับ แล้ว Extrude Cut อ่า เจาะรูตรงกลางนะครับ เจาะทะลุ เลือกตรงนี้ครับ อ่านออกไปเลย อ่า เจาะทะลุครับ อ่า ก็จะได้ลักษณะของฟันเฟือง ตอนนี้ขาด ขาดรูน็อตนะครับ ผมต้องการเจาะรูน็อตเพิ่มเข้าไปอีกสองรูนะครับ เพื่อทำเป็นรูน็อตนะครับ อ่า ปรับมุมมองหันหน้าเข้าหาเรานะครับ แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาแล้วก็สเก็ตนะครับ อ่า แล้วก็เลือก circle เหมือนเดิมครับ เลือก circle นะครับ ลากวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงตรงกลาง คลิกขวา Smart Dimension บอกขนาดนะครับ อ่า ผมต้องการให้ระยะห่างของน็อตไอ้สกรูตัวไอ้ผมต้องการระยะห่างของรูไว้ใส่สกรูนะครับ เท่ากับห้านะครับ อ่า ห้า ระยะห่างเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับห้านะครับ อ่า ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็เลือก circle เหมือนเดิมครับ ตำแหน่งของ รูที่เราจะเจาะนะครับอ่าขนาดของรูที่เราจะเจาะนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่าแล้วก็ติ๊กถูก ผมต้องการสองรูนะครับ ผมใช้วิธีการ Copy เหมือนเดิมครับ ต้องการ Copy อ่า Copy เหมือนเดิม ไปในส่วนของ Circular Sketch Pattern กดชิ้นผิวงานที่เราต้องการ Copy นะครับ ตอนนี้มันขึ้นมา สี่ สี่รูนะครับ ผมต้องการแค่สองอ่าลดจำนวนลงเหลือสองนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก อ่าโอเคครับ ได้เส้นล่างมาแล้ว ต่อไปผมต้องการเจาะครับ ไป Feature แล้วก็ Extrude Cut คลิกเส้นที่เราต้องการเจาะหนึ่งเส้น อ่าหนึ่งรูอ่าสองรูนะครับ ต้องการเจาะทะลุนะครับ ติ๊กถูก เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ อ่า เป็นไงครับ ลักษณะของสเตอร์นะครับ หน้าตามันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีใบงานนะครับ ผมเขียนตามความรู้สึกคร่าวๆนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ